สวัสดีครับ วันศุกร์ที่ สิบ พฤศจิกายน หกหก พบกับผมกิตติพงศ์นะครับ ที่ปรึกษา ไอ บี Global แน่นอนนะครับ เรื่องของฮามาสสงครามอิสราเอลนั้น ก็เจรจามีความคืบหน้าขึ้นในการปล่อยตัวประกัน แล้วก็การหยุด เผาชั่วคราวในวาระ ห้า ชั่วโมงก็จะดีขึ้น และก็เจรจาต่อไปว่าจะหยุด จริงๆจังๆ เป็นหนึ่งอาทิตย์จะเริ่มต้นได้เมื่อไหร่ แต่อย่างน้อยการที่ฉนวนกาซาตอนเหนือที่อิสราเอลควบคุมได้และทลายบังของฮามาส หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าแห่งนั้น อิสราเอลก็คงพอใจในระดับหนึ่ง และการจะเริ่มที่จะเจรจาต่อยตัวประกันทั้งสองฝ่ายนั้น น่าจะคืบหน้า เพราะอเมริกาหรือแม้แต่อิสราเอลก็คงไม่อยากให้เพลี่ยงพล้ำเกิดขึ้นเป็นสงครามศาสนา นี่คือภาพรวมนะครับ กลับมาดูเรื่องของภาวะวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ แน่นอนในเรื่องของ recession ที่คนวิตกกังวลทั้งใน อี ยู อย่างน้อย อี ซี บี คงจะไม่ขึ้นดอกเบี้ย และคง maintain ดอกเบี้ยสูงต่อไปจนถึงกลางปีหน้าก่อน ก่อนที่จะดูแนวโน้มของเงินเฟ้อ เช่นเดียวกับเฟดนะครับ ซึ่งเจพราวจะแถลงในวันนี้ และมีตอบคำถามว่าจะขึ้นดอกเบี้ยต่อไปในอีกครั้งสุดท้ายในเดือนมกราหรือ December หน้านี้หรือไม่ แต่โดยภาพรวมมีแค่สอง เจ้านะครับ ที่บาเครแล้วก็มีเจพีมอร์แกน นักวิเคราะห์บางส่วนก็คิดว่าอาจจะต้องขึ้นดอกเบี้ยใน December นี้หรือ January ในต้นปีหน้า แต่โดยภาพรวมภาวะเศรษฐกิจของอเมริกาก็ไม่ใช่ว่าดีขึ้น เพียงแต่อยู่ในช่วงของการอ่อนแอ แต่ไม่ถึงกับ recession ฉะนั้นโดยภาพรวม พันธบัตร สิบ ปี สามสิบ ปีก็ยัง rebound ยี่สิบ ปี หรือแม้แต่ สอง ปีก็กลับมาที่ ห้า ใหม่หลังจากลงไป สี่จุดเก้าหนึ่ง สิบ ปีอยู่ที่ สี่จุดสี่เก้า ก็กลับมาที่ สี่จุดหก นี่คือการวิเคราะห์คาดคะเนเท่านั้นเอง ก็อยู่ในเรื่องของ short selling กับ share buyback กับ โดยภาพรวมต่างชาตินั้น short selling ทั้งทั่วโลกแล้วครับ ปีที่แล้ว short ในตลาดหุ้นอเมริกาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในอินเดีย ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ และแม้แต่ตลาดหุ้นไทยนะครับ short ไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว อย่างที่ผู้จัดการตลาดทรัพย์ได้แถลงออกมากับกลตเราคงไม่ได้ห้ามให้ short selling เหมือนกับที่เกาหลีใต้ ห้ามไปถึงกลาง เดือน June ปีหน้านะครับ แต่ของเราคงไม่และปล่อย เพราะการที่จะขายหุ้น short selling นั้นต้องมีหุ้นส่งมอบอยู่ดี ไม่นั้นถูกปรับมากมายมหาศาล มันไม่คุ้มกัน แต่โดยภาพรวมนะครับ เป็นจังหวะแล้วครับ เขามี custodian ไม่ว่าจะเป็น ของแบงก์กรุงเทพหรือแม้แต่พระพระเขามี High Net Worth และสามารถยืมหุ้นและขาย short ได้ในสิ่งที่คิดว่าตลาดนั้นไม่แน่นอนและมียังมีปัญหาของภาวะวิกฤตเศรษฐกิจโลกอยู่นั้น นี่คือภาพรวมของเศรษฐกิจของการลงทุนนะครับ จากนี้มาดูให้ดีนะครับสองในประมาณเดือนครึ่งสุดท้ายนี้ ก่อนที่จะเริ่มต้นปีใหม่ สองพัน ยี่สิบสี่ ซึ่งเฟดยังไงต้อง cut ดอกเบี้ยลงมากลางปีหน้าเป็นต้นไปเป็นอย่างช้านั้น อย่างน้อย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มากที่สุด ก็มาดูกันว่าความเป็นไปได้นั้นสูงเร็วขึ้นขนาดไหน ท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจอยู่ ความชะลอตัวไม่ว่าประเทศจีนหรือภูมิภาคส่วนของโลกก็เติบโตช้าขึ้น เพราะเรื่องของ supply chain กับน้ำมันที่ก่อสงครามตลอดตั้งแต่ยูเครนมาจนถึงฮามาสกับอิสราเอลก็สวิงระหว่าง raw material commodity ทั้ง oil ทั้ง agriculture นี่คือภาพรวมของเศรษฐกิจโลก กลับมาเลือกลงทุนให้ดีนะครับสำหรับตลาดหุ้นไทยนั้น ก็มีการประกาศมาตรการกระตุ้นวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้นี่การแจก หนึ่งหมื่น บาท จะเริ่มด้วยเคสไหนมี สาม เคสที่ให้คณะ ชุดใหญ่เลือกจะตัดสินใจเอาก็รอแถลงแต่โดยภาพรวมยังไงก็ต้องมีกระตุ้น อย่างน้อย สองสาม แสนเกิดขึ้นแน่ในต้นปีหน้าเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจไทย ซึ่ง ไอ เอ็ม เอฟ ให้ปีนี้อยู่ที่ สองจุดเจ็ด ปีหน้าอยู่ที่ สามจุดห้า ก็ชัดเจนว่า bottom ของเศรษฐกิจทั่วโลกได้ผ่านพ้นแม้แต่ประเทศไทยสำหรับปีนี้ และปีนี้น่าจะจำขึ้นแล้วเราใช้มาตรการกระตุ้น เศรษฐกิจในการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทจะนโยบายทางไหน หรือแม้แต่การกระตุ้นการท่องเที่ยว เติบโต เกื้อหนุนทุกอย่าง ก็จะทำให้โอกาส จี ดี พี ไทย สามจุดห้า ถึง สามจุดแปด ได้ในปีหน้า ก็เลือกการลงทุน sector ต่างๆสำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับ ก็เป็นจังหวะ สอง เดือนสุดท้ายนี่แหละครับ ก่อนสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม ก่อนขึ้นต้น สองพันยี่สิบสี่ จะมี January Effect ในปีหน้า โอกาสก็มี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ก็ต้องมาเลือกดูเราถูกขายลงมาถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และปีนี้ short ลงมาเยอะมาก ทั้งแบงก์เอ่ยทั้งกลุ่มน้ำมัน ทั้งกลุ่มพลังงาน และกลุ่มของทดแทน และกลุ่มของชัดเจนครับ กลุ่มเทคโนโลยี เอ ไอ เพราะเราแย่งเป็น supply chain กับ region นี้ ทุกคนโถมเข้ามาใน Emerging Market นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Goldman เจ พี Morgan ทุกคน Morgan Stanley เข้ามา based on ที่ประเทศจีนแล้วขยายลงมา จะเห็นชัดเจนว่าไทยเราตกต่ำที่สุดในอาเซียนคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่จะ rebound แรงกว่าคนอื่นในปีหน้าก็มีสูง อยู่ที่การบริหารจัดการของภาครัฐ ส่วนการเมืองในอาทิตย์หน้าจะมีหรือไม่ในเรื่องของกร ของ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาตัดสินคดีของคุณพิธาและของพรรคก้าวไกลที่ถูกฟ้องร้องถึงเรื่องยุบพรรคในเรื่อง หนึ่งหนึ่งสอง แล้วแต่หรือแม้แต่คุณพิธาเจอหุ้นสื่อจะโดน สิบ ปีหรือไม่ นี่คือเป็นตัวอ่อนไหวสำหรับอาทิตย์หน้า จึงบางคนถึงมีขายหุ้นออกมา แต่นี่คือสิ่งที่น่าจะ absorb ข้อมูลไปมากพอสมควรแล้ว เป็นจังหวะซื้อหุ้นนะครับ กลุ่ม banking ยังเป็นเป็น K-Bank กับ บี บี แอล ที่จะแข็งแกร่งมากในการซื้อสะสม และในกลุ่มของ Emerging Market แถบนี้ที่เราแข่งขันกับเขาก็คือ Energy Energy ก็ยังดีสำหรับสผคง pricing oil อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ เหรียญสำหรับ West Texas ถึง แปดสิบห้า เหรียญในสิ้นปี และขณะเดียวกัน Brent ก็อยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบ เหรียญตลอดสิ้นปีนี้เช่นเดียวกัน นี่คือภาพรวมนะครับ ส่วนเรื่องของ Supply Chain เทคโนโลยี เอ ไอ ที่ขาดแคลนอยู่ ก็เป็นจังหวะของ HANA Delta เค ซี อี ส่วนกลุ่มของ Healthcare Wellness คือบำรุงราษฎร์ บี เอช บี เอช นี่เจ้าของดรสาธิตเคยขายออกมาเมื่อปลายปีแล้วหรือต้นปีที่ผ่านมาถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาให้กับของพอร์ตฟันอยู่ที่ทางมารินภัทรได้ไปนั้นก็คือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ถ้าเขาขายก็ยังมีจังหวะที่ก็กำไรมากนะครับ ขึ้นไปถึง สองร้อยแปดสิบ ก็ได้กำไรตั้งร้อยกว่าบาท ถึงจังหวะนี้ถ้าขายลงมาและถูกขายจริง หรือถูก short จริงก็แล้วแต่เป็นจังหวะซื้อของ บี เอช อยู่ดีนะครับ ที่ราคา สองร้อยสิบ ถึง สองร้อยสามสิบ นี้เป็นที่จะ reasonable สำหรับ earning ที่ประกาศออกมาและปีหน้าตะวันออกกลางก็ยังมามากอยู่ และเปิดประเทศก็จะมาเป็น wellness healthcare ได้ดีที่สุดของแถบนี้ทั้งหมดสำหรับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และ บี ดี เอ็ม เอส ก็เป็นจังหวะซื้อเช่นเดียวกันนะครับ ขณะเดียวกันยังยืนยันว่าการท่องเที่ยวนั้นก็อยู่ที่คนจีนเริ่มเข้ามาเที่ยวไปทั่วโลกหรือยัง ไทยก็ได้โอกาสอาจจะ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ล้านคนก็เป็นจังหวะของ ซี พี โอ ซี อาร์ ซี ซี พี เอ็น แล้วก็กลุ่มโรงแรมทั้งหมดแต่ก็ไม่เทียบเท่ากับ สอง ปีที่แล้วก่อนเกิดโควิดนะครับ ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยก็เป็นจังหวะ Consolidate Upside ในสิ้นปีนี้คงทดสอบใน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ในสิ้นปีแล้วก่อนที่จะปีหน้าเงินทุนไหลบ่ามา Emerging Market โดยเฉพาะ Southeast Asia ก็จะขึ้นไปทดสอบที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ จุดใน First Half ค่อนข้างจะมีโอกาสสูง สวัสดีครับ